ถือเป็นอีกครั้งสำหรับการเคลื่อนไหวของสหภาพและพนักงานบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน ในการเดินเท้าไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง เพื่อเรียกร้องให้มีการตรวจสอบพฤติกรรมผู้บริหารและบอร์ด ที่มีส่วนทำให้เกิดปัญหาความล่าช้าในการทวงคืนเงิน เจ็ดจุดสอง หมื่นล้านบาท จากการแก้ไขสัญญาสัมปทานและการนิ่งเฉยต่อสิทธิการครอบครองคลื่น เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ที่ทุกคนเชื่อว่ายังคงเป็นของบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนนั่นเอง โดยการดำเนินการของสหภาพบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนรอบล่าสุดนี้ มีเป้าหมายสำคัญไปที่การเข้ายื่นหนังสือต่อพลเอกสุรพงษ์สุวรรณอัต ประธานบอร์ดบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน เพื่อติดตามทวงถามความคืบหน้าข้อร้องเรียนของหนังสือด่วน สี่ ฉบับที่ยื่นไปก่อนหน้านี้ คือ หนึ่ง หนังสือเลขที่ สรทจุดห้าแปดทับศูนย์แปดสองหก ลงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สอง หนังสือเลขที่ สรทจุดห้าแปดทับศูนย์แปดเจ็ดสี่ ลงวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สาม หนังสือเลขที่ สรทจุดห้าแปดทับศูนย์เก้าแปดห้า ลงวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สี่ หนังสือเลขที่ สรทจุดห้าแปดทับศูนย์เก้าเก้าสอง ลงวันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ซึ่งมีรายละเอียดว่าด้วยการขอทราบถึงความคืบหน้า บอร์ดบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน ได้ดำเนินการด้านใดไปแล้วบ้าง ทั้ง หนึ่ง การรักษาไว้ซึ่งสิทธิครอบครองการใช้งานคลื่นความถี่ ย่าน เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ให้อยู่กับบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนต่อไป สอง ขั้นตอนการส่งมอบทรัพย์สินอุปกรณ์เครือข่ายโทรศัพท์เคลื่อนที่ ประกอบด้วยเสาส่ง สายอากาศ สายสัญญาณ อุปกรณ์สื่อสารต่างๆ ที่ไว้ใช้งาน สำหรับการให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ ที่บริษัท เอ ไอ เอส จำกัดมหาชน ต้องส่งมอบให้กับบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน มีความถูกต้องและครบถ้วนแล้วหรือไม่อย่างไร สาม การตรวจพบปัญหาการโอนย้ายลูกค้า ผู้ใช้บริการเลขหมายโทรศัพท์เคลื่อนที่ จากระบบสัญญาณโทรศัพท์เคลื่อนที่ สองจี เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ของบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน ไปยังบริษัท เอ ดับเบิลยู เอ็น ในเครือบริษัท เอ ไอ เอส จำกัดมหาชน อันเป็นการกระทำผิดตามประกาศคงสิทธิเลขหมายโทรศัพท์เคลื่อนที่ จำนวนกว่า สามสิบจุดสี่ ล้านเลขหมาย บอร์ดบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน มีการฟ้องร้องเพื่อปกป้องสิทธิประโยชน์ขององค์กรหรือไม่อย่างไร สี่ บอร์ดบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน ได้ดำเนินการตามมติคณะรัฐมนตรี ในการเร่งรัดเรียกเงินชดเชยค่าเสียประโยชน์ เป็นมูลค่ารวม เจ็ดจุดสอง หมื่นล้านบาท จากการที่บริษัท เอ ไอ เอส จำกัดมหาชน แก้ไขสัญญาสัมปทานครั้งที่ หก และ เจ็ด แล้วหรือไม่อย่างไร ห้า บอร์ดบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนจะดำเนินการอย่างไร กับการเรียกร้องค่าเสียหายจาก กสทช ในกรณีหากมีการนำคลื่นความถี่ย่าน เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ไปประมูลโครงข่าย สี่จี ซึ่งจะทำให้ทรัพย์สินของรัฐจากการส่งมอบตามการสิ้นสุดสัมปทาน มูลค่ากว่า สองจุดหนึ่ง หมื่นล้านบาท หลังหักค่าเสื่อมราคาเรียบร้อย กลายเป็นทรัพย์สินด้อยค่าทันที เพราะไม่สามารถนำมาให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่ในระบบ สองจี ต่อเนื่อง จากการให้บริการเดิมของบริษัท เอ ไอ เอส จำกัดมหาชนได้ เนื่องจากบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน ไม่มีคลื่น เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ รองรับการใช้งานให้บริการโทรศัพท์เคลื่อนที่
ขออนุญาตนะครับผมตัวแทนนะครับจะขอซักถามประเด็นก็คือหนึ่ง ประเด็นของการผิดกฎหมายในเรื่องของคลื่นความถี่ว่าอย่างไรนะครับประเด็นข้อที่สองการรักษาสิทธิของคลื่นเก้าร้อยว่าอย่างไรนะครับประเด็นข้อที่สาม การคงสิทธิเลขหมายไว้และทรัพย์สินสมบัติของชาติเนี่ยที่จะเป็นสิ่งที่ด้อยค่าของ ที โอ ที นะครับในวันที่สอง
นะครับ เรื่องแรกเรื่องแรกท่านประธานถามว่าเรื่องในประเด็นเรื่องกฎหมายนะครับ สิ่งที่เรามองเห็นตอนนี้ก็คือว่า สิทธิสิทธิในการใช้คลื่นความถี่เก้าร้อยของ ที โอ ที เนี่ย มันมาตั้งแต่สมัยเป็นองค์การโทรศัพท์นะครับแล้วกฎหมาย เวลาผมพูดว่ากฎหมายเนี่ยอย่างน้อยมันเป็นพระราชบัญญัตินะครับกฎหมายหลายๆฉบับก็รับรองสิทธิ์ตรงนี้มานะครับเท่าที่เราวิเคราะห์กันดูนะครับแต่ว่าตอนหลังก็มีการออกกฎ นะครับกฎซึ่งโดยลำดับชั้นเนี่ยมันต่ำกว่ากฎหมาย กฎที่ออกมานั้นเขียนขัดกับกฎหมายที่เป็นแม่บทนะครับอันนี้คือประเด็นในในในเชิงกฎหมายนะครับ อันที่สองถามว่ายังไงนะจะจะรักษาสิทธินี้ยังไง
ครับผม
นะครับก็อย่างที่ผมเรียนว่า เราเราพยายามชี้แจงแล้วไม่ว่าจะเป็นวิศวกรรมไม่ว่าจะเป็นนิติรัฐศาสตร์เศรษฐศาสตร์มันก็ ออกมาอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นมันก็เหลือทางเดียวในเมื่อมันเป็นเรื่องของความขัดแย้งระหว่างกฎกับกฎหมายเราคงต้อง ดำเนินการในเชิงในเชิงอาศัยกฎหมายเป็นที่พึ่งเหมือนกันนะครับแล้วก็
เจ็ดหมื่นสองพันล้าน
อะไรนะ
ประเด็นของเงิน เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านนะครับ
อันนั้นอาจจะต้องแยกประเด็นนะครับเรื่องเจ็ดเรื่องที่มีข่าวพูดถึง เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านเนี่ยเป็นประเด็นแยกกันเพราะว่าผมเข้าใจว่าที่เรามารวมตัวกันนี้เนี่ยเราพูดถึงเรื่องของสิทธิในการใช้คลื่นเก้าร้อยนะครับแต่เรื่องของที่มีข่าวลงหนังสือพิมพ์ เจ็ดหมื่นสองพัน ล้านอันนั้นเป็นประเด็นเรื่องของสัญญานะครับสัญญาร่วมสัญญาที่ บริษัท ที โอ ที หรือองค์การโทรศัพท์ในอดีตให้ อนุญาตให้กับเอกชนไปดำเนินกิจการโทรศัพท์เคลื่อนที่นะครับแล้วก็มีเรื่องของการแก้ไขสัญญาเกิดขึ้นนะครับแล้วการแก้ไขสัญญานั้นก็อาจจะไม่ได้ทำ ไปเป็นตามขั้นตอนของกฎหมายนะครับตอนนี้ก็เลยกลายเป็นว่าสัญญาที่ถือปฏิบัติกันอยู่นั้นเนี่ยอาจจะไม่มีผลผูกพันนะครับมันก็ทำให้เกิดเรื่องของตัวเลขผลประโยชน์ตัวเลขของรายได้ตามสัญญาหลักกับตามสัญญาที่มีการแก้ไขนะครับก็จะอาจจะเป็นที่มาของตัวเลขอย่างที่ลงหนังสือพิมพ์ซึ่งอันนี้ก็คงต้องทวงถามกันต่อไปนะครับ
ขอ ขอขอประเด็นสุดท้ายนะครับประเด็นสุดท้ายที่บริษัทคู่สัญญาได้โอนถ่ายเลขหมายที่เรามองว่าผิดกฎหมายประมาณ สามสิบจุดสี่ ล้านเลขหมายตอนนี้เราได้ดำเนินการไปถึงไหนอย่างไรเพราะวันนี้เป็นวันที่สิ้นสุดสัญญาสัมปทานนะครับเงินตรงนี้ได้สามสิบล้านเลขหมายที่เรามองเห็นแล้วว่ามันไปอย่างไร จะทำอย่างไรเมื่อเรามองว่าผิดกฎหมายนะครับในฐานะตัวแทนเพื่อนพนักงานครับ
รายงานรายงานล่าสุดก็คือว่าเรื่องนี้เนี่ยอยู่ระหว่างที่อัยการ จะ ช่วยกรุณาดำเนินการให้เรานะครับ เอาเป็นว่าเพื่อไม่ให้เพื่อไม่ให้กระทบอะไรกับใครผมก็เล่าให้ฟังแค่นี้นะครับว่าอันนี้เนี่ยเราได้ได้ขอความอนุเคราะห์ทางอัยการให้ความช่วยเหลือแล้วท่านก็รับนะครับที่ดำเนินการให้เรา
อันนี้ต้องขอบคุณกรรมการผู้จัดการใหญ่แล้วนะครับท่านดรมนชัยหนูโสขอปรบมือด้วยนะครับ
และนอกเหนือจากการเคลื่อนไหวไปยื่นหนังสือติดตามความคืบหน้าในประเด็นต่างๆที่ร้องเรียนไปก่อนหน้ากับทางประธานบอร์ดบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน ทางด้านสหภาพและพนักงานบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน ก็ได้ไปที่สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดิน และสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช เพื่อขอให้ดำเนินการตรวจสอบข้อร้องเรียนเกี่ยวกับการโอนย้ายฐานลูกค้าภายใต้สัญญาสัมปทาน ระหว่างบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน และบริษัท เอ ไอ เอส จำกัดมหาชน ซึ่งมีกสทช.เป็นผู้รับผิดชอบทั้งนี้สาระสำคัญของใจความหนังสือที่นำส่งถึงผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดิน เป็นกรณีเรื่องร้องเรียนหน่วยงานรัฐ เอื้อประโยชน์การโอนย้ายลูกค้าจากสัมปทานของรัฐไปให้เอกชน และการนำคลื่นความถี่ย่าน เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ ไปเปิดประมูลทำให้เกิดความเสียหายแก่หน่วยงานรัฐ ซึ่งสหภาพบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนอ้างอิงว่า หนึ่ง มีการโอนย้ายลูกค้าออกจากโครงข่ายเซลลูล่า เก้าร้อย ของบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นระบบ สองจี เก้าร้อย ไปยัง เอ ดับเบิลยู เอ็น สามจี สองพันหนึ่งร้อย โดยข้ออ้างถึงประกาศกสทช.เรื่องการบริการคงสิทธิเลขหมายโทรศัพท์เคลื่อนที่ โดยตลอดตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปดทำให้ลูกค้าในระบบ สองจี เก้าร้อย ซึ่งอยู่ภายใต้สัญญาสัมปทานระหว่างบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน กับบริษัท เอ ไอ เอส จำกัดมหาชนลดลงจาก สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งสอง ล้าน ไปเหลือเพียง สิบห้าจุดสามเก้า ล้านราย นอกจากนั้นบริษัท เอ ไอ เอส จำกัดมหาชน ยังแจ้งกับบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนว่าเหลือลูกค้าในระบบสัญญาสัมปทานเพียง สามจุดสองแปด ล้านราย เพื่อดำเนินการชำระค่าส่วนแบ่งสัมปทานตามยอดลูกค้าดังกล่าว ซึ่งเป็นการนำส่งรายได้ให้กับรัฐต่ำกว่าความเป็นจริง สอง การดำเนินการโอนย้ายลูกค้าไปยัง เอ ดับเบิลยู เอ็น เก้าร้อย เป็นการดำเนินการโอนย้ายทางเทคนิค ซึ่งไม่ได้เป็นเจตจำนงของลูกค้าในการเปลี่ยนผู้ให้บริการ จึงถือเป็นความผิดตามประกาศกสทช.เรื่องหลักเกณฑ์บริการคงสิทธิเลขหมายโทรศัพท์เคลื่อนที่ของกสทช.และทำให้ข้อมูลเลขที่บัตรประชาชน ชื่อนามสกุลที่ส่งไปยังบริษัทศูนย์คงสิทธิเลขหมายโทรศัพท์เคลื่อนที่ หรือ Clearing House เป็นข้อมูลสมมุติและมากถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนโอนย้ายทั้งหมด คิดเป็นเลขหมายที่โอนย้ายอย่างผิดกฎหมายจำนวนทั้งสิ้น สิบเก้าจุดสี่หนึ่ง ล้านเลขหมาย ซึ่งกรณีที่เกิดการโอนย้ายลูกค้าโดยผิดกฎหมาย ส่งผลทำให้บริษัท เอ ไอ เอส จำกัดมหาชน นำไปเป็นข้ออ้างในการปฏิเสธยอดการจ่ายส่วนแบ่งตามสัญญาสัมปทาน และรวมถึงเมื่อสิ้นสุดสัญญาสัมปทานที่บริษัท เอ ไอ เอส จำกัดมหาชน ต้องส่งมอบลูกค้าทั้งหมดให้กับบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน ปรากฏว่าเมื่อถึงครบกำหนด บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนจะขาดรายได้ เฉพาะที่ตรวจสอบพบการโอนย้ายที่ผิดกฎหมาย ตั้งแต่เดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จนถึงเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คิดเป็นมูลค่า เก้าจุดหนึ่งหก พันล้านบาท โดยไม่รวมความเสียหายจากที่บริษัท เอ ไอ เอส จำกัดมหาชน แจ้งยอดลูกค้าคงเหลือต่ำกว่าความเป็นจริง
เดี๋ยวผมก็ต้องเอากลับเรียนทางท่านผู้ตรวจให้ทราบก่อนนะครับว่าถือว่าเป็นเป็นเรื่องใหญ่นะครับก็จะรายงานให้ท่านทราบเบื้องต้นก่อนว่าขณะนี้มีทางสหภาพ ที โอ ที เนี่ยมาร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องการโอนเลขหมายและก็ความที่เห็นว่ามีข้อสงสัยในความไม่ชอบมาพากลหลายเรื่องอะไรต่างๆพวกนี้ในเบื้องต้นก็จะกราบเรียนให้ท่านทราบก่อน ส่วนในสาระสำคัญข้อเท็จจริงต่างๆเนี่ยก็จะได้ ตรวจสอบแล้วก็นำกราบเรียนท่านอีกครั้งหนึ่งครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยก็ไม่ได้มีการร้องเรียนที่ชัดเจนในลักษณะอย่างนี้แต่ว่ามีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีการ เปิดสัมปทานตอนนั้นก็จะมีการ ร้องเรียนลักษณะที่ประเด็นใกล้ๆเคียงกันนะครับแต่ว่าเนื่องจากที่ผ่านมาตอนนู้นเนี่ยที่เรามีการฟ้องศาลปกครองท่านคงจำได้นะครับแล้วก็ทางศาลปกครองเนี่ยก็มีคำพิพากษาบอกว่าคณะกรรมการกสทชเนี่ยไม่อยู่ในอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับแต่ในประเด็นคำร้องเนี่ยที่ผมเห็นเบื้องต้นเนี่ยนะครับ ซึ่งทางประธานสหภาพแล้วก็ทางพี่น้อง ที โอ ที พูดถึงก็คือว่าอยากจะให้ตรวจสอบไปถึงกรณีของภายใน ที โอ ที เองด้วย ว่าผู้บริหารหรือใครต่างๆพวกนี้ได้มีการดำเนินการรักษาผลประโยชน์เรื่องพวกนี้บ้างมากน้อยแค่ไหนอย่างไรซึ่งกรณีของทางผู้บริหารของรัฐวิสาหกิจเนี่ยจะอยู่ในอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินครับในการที่ดำเนินการหรือแม้แต่กระทั่งของ เลขาธิการในระดับสำนักงานของกสทช.ก็จะอยู่ในอำนาจของผู้ตรวจการแผ่นดินซึ่งเรื่องนี้เดี๋ยวเราจะไปดูในรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับ สองสองไหนฮะ สองตุลาคมเดี๋ยวต้องไปดูก่อนนะครับเพราะว่าเราเพิ่งจะได้รับเรื่องนะครับเพิ่งจะได้รับเรื่องก็คงจะต้องศึกษารายละเอียดนิดหนึ่งเพราะว่าบางครั้งในรายละเอียดเอกสารเนี่ยกับสิ่งที่เราพูดคุยกันตามความเข้าใจเนี่ยบางครั้งมันไม่เหมือนกันถ้าเกิดมีข้อสงสัยเพิ่มเติมเนี่ยเราก็คงจะต้องขอให้ทาง ที โอ ที เนี่ยให้เอกสารหรือข้อมูลกับเราเพิ่มเติมเหมือนกัน นะครับ
อย่างไรก็ตามกับท่าทีของกสทช.ต่อแนวทางการนำคลื่น เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ คืนจากบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน เพื่อนำมาดำเนินการประมูลโครงข่าย สี่จี ตามประกาศเรื่องแผนแม่บทการบริหารคลื่นความถี่ พุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบห้า และพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ล่าสุดเช่นกันปรากฏว่านายฐากรตันทสิทธิ์เลขาธิการคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช.ยืนยันว่าทางสำนักงานกสทช.ยังคงกำหนดวันประมูลคลื่นความถี่ย่าน เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ไว้ตามเดิมคือวันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด แต่หากจะมีการเร่งรัดให้เลื่อนขึ้นเร็วกว่าแผนหรือไม่นั้น คาดว่าจะต้องมีการประชุมคณะกรรมการกิจการโทรคมนาคม หรือกทค.อีกครั้ง ซึ่งน่าจะได้ข้อสรุปชัดเจนในวันที่ สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ส่วนกรณีที่บริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน ซึ่งเป็นเจ้าของสัญญาสัมปทานจะไม่นำส่งคลื่น เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ที่หมดอายุสัญญาสัมปทาน เพื่อนำกลับมาเป็นทรัพย์สินของแผ่นดินนั้น ทางสำนักงานกสทช.ขอยืนยันว่า ตราบใดที่ยังไม่มีคำสั่งศาล กสทช.ก็จะยังคงเดินหน้าจัดประมูลคลื่นความถี่ เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ดังกล่าวต่อไป และจะนำเงินที่ได้จากการประมูลนำส่งเป็นรายได้ของแผ่นดินและในช่วงเปลี่ยนผ่านสำนักงานกสทช.ยืนยันว่าประชาชนผู้ที่ใช้บริการ สองจี บนคลื่น เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์จะยังคงใช้บริการได้อย่างต่อเนื่อง จนกว่าจะประมูลคลื่นความถี่ย่าน เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์แล้วเสร็จ โดยปัจจุบันมีผู้ใช้บริการบนคลื่น สองจี อยู่ราว สองจุดสี่ แสนเลขหมาย ขณะเดียวกันทางด้านของนายสมชัยเลิศสุทธิวงศ์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารบริษัท Advanced Info Service หรือบริษัท เอ ไอ เอส จำกัดมหาชน ได้โพสต์ข้อความบน เฟซบุ๊ก ตอนหนึ่งระบุถึงวันสิ้นสุดสัญญาสัมปทาน ระหว่างบริษัท เอ ไอ เอส จำกัดมหาชนกับบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนว่าการที่บริษัท ที โอ ที เลือกบริษัท เอ ไอ เอส มาเป็นคู่สัญญาร่วมการงานตั้งแต่เมื่อ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว ถือเป็นมิติใหม่ของระบบสื่อสารไร้สายของประเทศ เนื่องจากภาครัฐไม่ต้องลงทุนเอง และเป็นที่มาของการขยายตัวของมือถือที่สำคัญเช่นทุกวันนี้ขณะเดียวกันยังถือเป็นผลงานของบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน ที่ได้สร้างคุณูปการให้แก่ประเทศ ซึ่งบริษัท เอ ไอ เอส จำกัดมหาชนเอง ในฐานะคู่สัญญาที่ร่วมทำภารกิจนี้ ก็มีความภูมิใจและหวังว่าจะได้เดินร่วมกันต่อไปในอนาคต กับบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน นอกจากนี้นายสมชัยยังกล่าวถึงผลประโยชน์ร่วมกันระหว่างบริษัท เอ ไอ เอส จำกัดมหาชน และบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนว่า เป็นสัญญาร่วมการงานที่ประสบความสำเร็จที่สุดทั้งในแง่การพัฒนาโครงข่ายสื่อสารไร้สายที่ครอบคลุมทั่วประเทศครั้งแรกให้แก่คนไทย ส่วนในมุมของบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชนก็ได้รับมอบทรัพย์สินจากบริษัท เอ ไอ เอส จำกัดมหาชน แบบไม่เคยบิดพลิ้วเลยเป็นเงินจำนวน หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน ล้านบาท และยังมีส่วนแบ่งรายได้ตลอด ยี่สิบห้า ปี เป็นเงินมากกว่า สองแสนสี่หมื่น ล้านบาท รวมๆแล้วภาครัฐโดยบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน ได้รับผลประโยชน์ตอบแทนจากบริษัท เอ ไอ เอส จำกัดมหาชนหลายแสนล้านบาทในช่วงที่ผ่านมาถึงตรงนี้ก็คงปฏิเสธไม่ได้ว่ากรณีการทวงเงิน เจ็ดจุดสอง หมื่นล้าน และการเคลื่อนไหวปกป้องคลื่น เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ของสหภาพและพนักงานบริษัท ที โอ ที จำกัดมหาชน จะยังคงเป็นประเด็นใหญ่ที่ต้องติดตามอย่างใกล้ชิด และรวมถึงต้องติดตามด้วยว่าทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี จะตัดสินใจอย่างไรกับอนาคตคลื่น เก้าร้อย เมกะเฮิรตซ์ที่สิ้นสุดสัญญาสัมปทานไปแล้วเมื่อวานนี้